เอาเฮียเข้าไม่ได้แป๊บนึง เรียมได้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 
ได้ไหม หนึ่งสองสาม
เบื่อตกปลาอยากโดนจับว่ะ
ตำรวจมา
ได้ยินแล้ว
จ้าอีกแน่เลย โอ้โห
บอกมาแล้วสองคัน
เฉียดเป็ด
จี้คันหนึ่ง ติดตูดเลยคันหนึ่ง อีกคันตามห่างๆเขาเหินไม่หลุดเหินไม่หลุดเหินไม่หลุดตามมาตามมาอยู่ เหลือคันเดียวตอนนี้เหลือคันเดียว คันเดียวฉี ร้อยเมตร
โอเค
ตามอยู่เหินตามอยู่ ห้าสิบเมตร สิบเมตร เอาเหินหลุดเหินหลุดเหินหลุด ไปทีไปไปไป ตามมาอยู่ตามมาอยู่คันหนึ่ง ติดตูดเลย สองคันบนทางด่วนคันหนึ่ง สวย บนทางด่วน ตามมาตามมาอยู่คันหนึ่ง คว่ำคว่ำหนึ่ง
<laughs>
ขวาอยู่ขวาไกลหนึ่งคันนะ เสียงมาอยู่แต่หายไปแล้ว
หลุดแล้ว
อืม
เนี่ยผมพาฟีบี้เกมตึกนี้แหละเหินไปแล้วคว่ำ
ไอ้เหี้ยตำรวจมาไอ้สัตว์ ไล่อยู่ตำรวจไล่อยู่ข้างล่าง
มีคนจกเหรอ ไม่ไม่มี
เสียงมาบอกไว้ก่อน
จกได้จกได้ เอาปะ
โอเค
หนึ่งสองสาม
แบ่งไม้มาปะเนี่ยแบ่งไม้มาไอ้ฉี
อุ้ย ใช่แบ่งมา
มึงก็จกใกล้เสียงเกิน สองคัน
ล่างหนึ่งขึ้นหนึ่ง
สามแล้วนะกูว่า
ได้อยู่ ผมจะขึ้นป้ายนู้นเลยนะ
อืม
ไม่เอาเดี๋ยวโดนด่า อุ้ย
เรียบร้อยหีไอ้เหี้ย สีแดงใครวะ ลุงชินปะ
ไม่รู้น่าจะใช่นะ
ว่าลุงชิน ที่เลย ตามมาหาอีกคันหนึ่ง
อุ้ย
เฮ้ยเขาชนเขาชนกัน สองคันขี่สองคัน ติดติดเลย
เออ เขาดักเราอยู่ข้างล่างวะพี่แดง <laughs> ดักเราอยู่ข้างล่างวะ
ดักดัก
เขาไม่ขึ้นมาด้วย สัตว์ได้ไปทางนี้ดีกว่า
รออยู่รออยู่
อุ้ย
ใจเย็นใจเย็นคุณตำรวจ ตามสอง โอ้แล้วประตูฝั่งกูเปิดด้วยกูบอกให้
ไม่เปิดดิผมยังปิดอยู่เลย
สองคันเหมือนเดิม <coughs> ชนไปคันหนึ่งเหลือคันหนึ่ง จี้เลย ห่างๆคันหนึ่ง เหินหลุดไปคันหนึ่ง เหลือคันเดียว สองคัน
วงเลี้ยวกว้างโพ
ตามมาคันหนึ่ง ติดคันหนึ่ง จี้คันหนึ่ง
เฮ้ยมันแรงจังวะ
ติดคันห่างคัน เรียบร้อยฉี่ควันท่วมไม่เฮีย
โอ้โหยังตามตรงมาอีกเหรอ
คันเดียวพี่คันเดียว
เรียกเราก่อนซ่อมรถ เป็นไงใจผมนิ่งปะ
ยอด
อ้า
เลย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 
<laughs> เลย เหี้ย เว้ย
เลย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 
เลยหมดเลยหมดเลยหมด
เลยหมดเลยหมดเลยหมด
ใจกูนิ่งโพด ป่ะพี่
เราหาวนอยู่วนอยู่
มันอยู่หลังเราอยู่หลังเรา
อยู่หลังเราอยู่หลังเรา เหินอยู่ยังเหินอยู่
ยัง
เหินไปชนเหินไปชน
ยังเหินเล่นกันอยู่เลย
ยังค้างคากับเหินนั่นอยู่ดีนะเหี้ยควันแถวนั้นไอสัตว์
<laughs> ดีไม่ขึ้น
เออเหินเลยเหินเลยเหินเลย
<laughs> ใจโคตรนิ่งเลย
โอ้โหเอาตึกนี่เลยมาถึงเอาตึกนี่เลย
เอ๊ะตึกเดิมตึกเกม พี่แดงไปเลยอ่ะ
อ่ะ เฮ้ยทำไมกูกลัวแข็งวะ ได้ได้
อ่ะหนึ่งสองสาม
แก้ตัว มาฉี
มาแล้วพี่แดง
เออ คันเดียวปะดักจากอยู่ทางเหินนะเฮ้ย
อยู่ข้างล่าง เว้ย ดักรูด้วย
คันเดียว ติดตูดเลย เรียบร้อย
แม่นโพด
สักกลินไหมเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
ว่าใช่
แล้วยิงแตกเลยด้วยนะ ยังไม่ทันไปไหนเลย
ตามอยู่ติดติด
เริ่มแรกก็เกมแล้วเหรอวะ
นั่นดิ
ซ่อมไหมซ่อมไหมซ่อมไหม
ซ่อมได้ด้วยเหรอพี่
ชัด
ซ่อมได้ดิทำไมจะไม่ได้อะ
อ้าวเขาให้ซ่อมมาเหรอ
มันอยู่ที่ใคร
ใคร
ไล่นั่นแหละ
ใครไล่อะมันอยู่ที่ใครไล่อะ
<laughs> โอเค
เหมือน
ซ่อมก็ได้
เหมือนยังยังยังสนุกอยู่อะเอาเอาหน่อยต้อมหน่อยดิ
เปล่าอันนี้เราเปลืองตังค์เล่นพี่
อืมพี่พยายามแบบเออ
นี่สักกลินตับทรัพยากรครับ
กล่องละห้าร้อยแล้วกัน
พี่ก็ตึงเกิน
ใช่ใช่ ที่ไม่ตึงใครตึงไม่ตึง
ยิงแม่นชิบหาย
พี่ก็ตึงเกิน เออออกตัวมาก็แตกแล้วอะ ยังไม่ได้สักเหินเลยแตกสี่ล้อแล้วอะ
เฮ้ยมีคนขายสุลต่านเกาะเต็มสามแสนสามเอ้ยแปดแสนสาม
โหสามแสนสามผมจะไปซื้อเดี๋ยวนี้เลยจริง
เฮ้ยเอา พี่แดงพี่แดงพี่แดง
ก็น่าก็ไม่เห็นเหรอแปดี่แสนสาม
ติดต่อเลยพ แดงติดต่อเลยทวิตไอในติดเทรนพี่แดงติดต่อเลยเอาเอาเฮียยงจะเอา
ทำไม ไอ้ยงมันไปยังไม่รู้
แต่พี่ขายสามห้าศูนย์ไปแปดแสนเองนะแบบ
ใช่เหรอ
เกาะเทอร์โบเกียร์
ที่สามารถศูนย์ยังคุ้มเลย
แล้วมึงหนีตำรวจไงคุยกับตำรวจไอ้เหี้ย
<laughs>
ติดติดเลยติดติดเลย ลงหัวเลยลงหัวเลย ลงหัวมึงเลย
โอ้โห พี่สักกลินแม่งเหอะโคตรโหดเลย
พี่ศักดิ์เข้าแก๊งผมเปล่าพี่ศักดิ์
เออ น่าสนใจได้นะ
เขาไม่ให้ออกตำรวจน่ะ
<laughs> ไม่ออกตำรวจนะ
<laughs> เขาไม่ให้ออกตำรวจ
ไม่ต้องกลัวเหมือนเดิมจีไม่ห่างเลย เฮ้ยติดติดติดเขาเหินเขาเหินติดเขาเหินติดไอ้ฉีไปไปไป
เฮ้ยไม่ถึง
เหินติดเหินติดติดต้องนั่นแหละ
เห็นเห็นแล้วปะ
น่าจะเห็นน่าจะเห็นมามาตามมาอยู่ตามมาอยู่ ตามตามอยู่ตามอยู่รู้รู้เขารู้เขารู้ว่ามึงเข้าตึกแดงโอ้โหครับ
โอ้โห
ถามจริง
เฮ้ยไอ้ที่เล่นรูข้างหน้ามันปิดใช่ปะ
ใช่ เฮียแม่นเกินนิดเดียวเมื่อกี้เกือบเกือบโดนยิงไอ้สัตว์
เออ
อีกนิดเดียวหีเกือบโดน
พี่ต่างเลยแม่งโคตรแม่นเลย
ไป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  จ่อตูดเลยเฮียเหมือนรู้ว่ามึงจะมาทางเนี้ย
ตามมาอีกเหรอ
ตามมาตามมา
โอ้โห
พี่ก็ตึงเกิน
ไม่ เดี๋ยวเราขึ้นมาที่เดิมเดี๋ยวเราขึ้นที่เดิม หมดไอ้เหี้ยไม่ต้องหนีหมด
แตก แตก แตกแล้วไอ้เฮียคลิปก็ตัดไม่ได้ด้วยคลิปคลิปกากงี้อย่าไปตัด ดีได้หน้าหน่อย เลยเลยเขาเลยเลย เขาวนเขาวนมา
พี่ยังมีปืนว่ายิงให้เขาตกรถดิ
ไอ้เหี้ยพับจีมั้งไอ้สัตว์
ยิงแบบยิงช็อตให้ตกรถไปดิ
มามาแล้ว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  ขึ้นแล้วขึ้นได้แล้ว
โอ้โหขึ้นมาจนได้ โอ้โห ไม่ทันไปไหน รอซ่อมเสร็จแล้วยิงเนี่ยนะโคตรเหลี่ยมเลย
ติดตูดเลยที
เฮ้ยไม่ขึ้น
เหยียบ อย่างนี้เหงา
จริงนะแค่คนเดียวอ่ะแค่คนเดียวเราก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วอ่ะ
ต้องไปแล้วฉี ติดตูดเลยเฮีย ติดตูดเลย เหินเหิน
โอ้โห
ติดตูดเลย <laughs> พูดได้คำเดียวติดตูด
เราจะหาเหลี่ยมไหนไปเร่งกับเขาดีวะนะ
โอเวอร์ ติดตูด
<laughs> อย่างชอบเลย
กูพูดคำเดียวเลยไม่ต้องพูดเหี้ยเลย บนหัว เขาเลยเขาเลยเขาเลย คว่ำคว่ำคว่ำ
ต้องหาทางหลุดให้ได้ตรงเนี้ย
ต้องหาหลุดต้องหาทางหลุดก่อนมึงใจเย็น น่าจะหลุดนะถ้ามึงถ้ามึงไม่คว่ำอ่ะ นี่ไงนี่ไง เฮ้ยไอ้นี่คลิปนี้ตัดได้อยู่อันนี้ได้อยู่
ได้อยู่ใช่ปะได้อยู่ใช่ปะ
ได้รอได้รอได้รออยู่
วิน้ำมันหมดไอ้เหี้ย
ว่าแล้ว
ดีนะหมดตอนนี้
มีถังเติมวะน่ะ
มีมี แป๊บนะพี่นาย